สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง พัฒนาเครื่องมือคอมพิวเตอร์ วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สนใจเรื่องการพัฒนาเครื่องมือคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ สร้างเว็บไซต์เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องมือคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้โปรแกรมในการสร้างไซต์และตกแต่งให้สวยงามน่าสนใจ ผลที่จะได้รับ 1. ผู้สนใจมีความเข้าใจและใช้คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ได้คล่องขึ้น 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ 3. ได้นำเทคโนโลยีประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนี่ผมเอง นายวรพลเกษร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ชื่อเล่นชื่อบีม เป็นคนเงียบๆครับ และนี่เพื่อนผม ชื่อหมาย นายรัชนนท์ปัญญา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2นิสัยเจ้าชู้ครับ และนี่เพื่อนผมอีกคน ชื่อเบส นายณัฐวุฒิทรัพย์สิริแสงคูณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่5/2นิสัยเป็นคนคุยเยอะครับ และนี่เพื่อนซี้ผม ชื่อฟิล์ม นาย Thanawan ทองกำจาย อยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่5/2นิสัยอยู่ไม่สุขเหมือนลิง